สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ หญิงก็จะมาสอนทุกคนทำปากกาสำหรับเขียนหรือว่าวาดรูปในโทรศัพท์มือถือนะคะทุกคน อุปกรณ์ก็จะมี ซองมาม่านะคะซองมาม่าแบบนี้นะคะทุกคนแล้วก็มีหนังวงนะคะมี มี ไม้เสียบลูกชิ้นนะคะทุกคนมีกรรไกรมีเทปใสนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะทุกคน ก่อนอื่นก็คือเราจะตัดเทปสาย มามานิดนิดนึงแบบนี้ก่อนนะคะทุกคน ตัดแบบนี้นะคะ ตัดเทปสาย แบบนี้นะคะทุกคนแล้วเราก็จะเอามา เราก็จะเอามา ติดตรงนี้นะคะ ติดไว้ตรงทรงมาม่าแบบนี้นะคะทุกคน ติดไว้เลยนะคะ พอติดได้แล้วเราก็จะ เป็นนะคะหยิบ พอติดได้แบบนี้นะคะทุกคน เราก็ม้วนนะคะ ม้วนทรงมาม่า ม้วนให้มัน เป็นแบบนี้นะคะทุกคน พอม้วนได้แบบนี้นะคะทุกคน แล้วก็เอาตัดเทสายนะคะ ตัดเทสายมาติด เดี๋ยวเดี๋ยวเราใช้ หนังวงมาเพื่อจับไว้ก่อนก็ได้นะคะทุกคน พอ พอใช้หนังวงจับแล้วเราก็จะมาตัดเทสายแบบนี้นะคะทุกคน ตัดแบบนี้ แล้วเราก็เลื่อนหนังวงไปนะคะ แล้วเราก็จะใช้ เทสายมาติดแทงนะคะทุกคน หมุนแบบนี้นะคะ พอได้แบบนี้เราก็เอาหนังวงออกนะคะทุกคน นี่ค่ะ เราก็จะได้ด้านนี้นะคะไว้เขียนนะคะ แล้วก็เราก็จะทำอีกด้านหนึ่งนะคะทุกคน ด้านนี้นะคะ ด้านนี้เราก็จะทำให้มันสามารถใช้ได้สองด้านนะคะทุกคน แล้วก็ ตัด ต่อไปนี้ก่อนนะคะ แล้วก็พับ ตัดทั้งสองด้านนะคะทุกคน อ่ะ อันนี้ก็ทิ้งเลย อ่ะแบบนี้นะคะ ใช้หนังวงมามัดนะคะทุกคน แล้วเราก็จะได้ปากกา ปากกาสองด้านนะคะ อันนี้เราก็ตัดมุมนะคะ แป๊บนึงนะคะ เราก็จะได้ปากกาสองด้านนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมา ลองกับโทรศัพท์เลยนะคะ อันนี้นะคะ เราจะใช้ด้านนี้ก่อนนะคะ เห็นไหมคะว่ามันใช้ได้จริงๆนะคะทุกคน เราก็จะเลื่อนดูว่าเราจะดูอันไหนนะคะ เดี๋ยวเรามาลงด้านนี้นะคะ ลงด้านนี้ ด้านนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะนี่ อันนี้มันก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ แต่มันจะไม่ค่อยไป แต่ว่าด้านนี้นี่ใช้ได้ดีเลยนะคะนี่ เราก็จะได้ปากกาสำหรับมาใช้ในโทรศัพท์มือถือด้วย สองมาม่านะคะทุกคน เห็นไหมคะทุกคน เพียงแค่ใช้ซองมาม่ากับไม้เสียบลูกชิ้น เราก็ได้ปากกาดีๆมาวาดรูปในโทรศัพท์แล้วนะคะทุกคน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกด subscribe ให้หญิงด้วยนะคะ และกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อว่า คลิปต่อๆไปทุกคนจะได้รู้ว่าหญิงจะมาทำอะไรให้ทุกคนดูนะคะ ขอบคุณค่ะ